Yo. I said I'm a fucker.
พี่จะทำทุกอย่างตามที่น้องต้องการอ่ะครับทุกทางเพื่อให้ได้ใจน้องนางและพี่จะทำอยู่อย่างนี้จนคนรักเราจะชื่นบานถึงวันเวลาเกิดบ้านไปเธอใจตรงนี้ไม่เลื่อนลางพี่จะทำทุกอย่างตามที่น้องต้องการทำทุกทางเพื่อให้ได้ใจน้องนางและพี่จะทำอยู่อย่างนี้จนคนรักเราจะชื่นบานถึงวันเวลาเกิดบ้านไปเธอใจตรงนี้ไม่เลื่อนลางเลยก็ยังแยกไม่ออกว่าเพลงลูกกรุงกับฮิปฮอปเราฟังแสลงพี่ดูแล้วรู้เลยแค่กิ๊กก๊อกคงไม่ต้องให้พี่บอกความทางฟุตบอลกับที่เกาะอ่ะยังมีมีแน่นอนไอ้นุ่งเฉลยกันพี่ล็อกเองไม่ปีกบินหนีพี่ก็ยังไม่รอดเพลงนี้เขาวินเพราะปะอินจนยังชอบพอเล็มเลมนี่เยอะปะตัวเองก็เป็นบอทไม่ใช่แค่สับศักดิ์สิทธิ์ฮิตไม่ใช่สักมัดเองยังนอกอ่ะ เพราะฉันแต่โลกใบนี้มันยิ่งกว่านั้นชีวิตอีกเดินทางตามความฝันไม่แข่งขันโอลิมปิกสุดกับที่พี่ได้สร้างนั่นเก็บบันทึกไว้ก็จะถึงตีถึงปีชอบเมากันไปก็ไปคิดไปเป็นไปแค่นี้เกิดเรื่องแย่แย่ก็ยังถือว่าเป็นโชคดีขอแค่ได้เห็นไม่นานคนงามยำลาตีอาจจะใจพี่แกงกาจะเสียละไล่เป็นว่าลีพี่ยอมถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายไปผู้ได้มาลาวี